สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Lifestyle อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ นำข้อมูลเกี่ยวกับตู้เย็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น GR-RF ห้าสามสอง ดับเบิลยู อี พี จี ที นะครับ ขนาดความจุประมาณ สิบแปดจุดสอง คิว นะครับ ก็เป็นตู้เย็นรุ่น multi-door หรือว่ารุ่นหลายประตู อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ สวยงามแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ หลากหลายนั่นเองนะครับ โดยสำหรับในตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ จะมีในส่วนของ จำนวนบานประตูอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่บานประตูนะครับ แบ่งโซน การทำความเย็นออกเป็น สามโซนนะครับอันประกอบไปด้วยในส่วนของช่องแช่เย็นด้านบนนะครับ ประตูสามารถเปิดได้สองทางนะครับ ในช่องแช่เย็นด้านบนนั้นสามารถ แยกการปรับอุณหภูมิ นะครับ อิสระจากช่องอื่นๆได้ตั้งแต่ สองถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนด้านล่างจะมีลิ้นชัก นะครับ ออกเป็น สอง ลิ้นชักนะครับ เป็นช่องแช่แข็งทั้งคู่นะครับ ใช้ในส่วนของการปรับอุณหภูมิแยกอิสระจากช่องแช่เย็นด้านบน สามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ที่ลบสิบหกถึงลบยี่สิบสี่อิสระต่อกันนะครับ และอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนที่สามนะครับ ถ้าเราดูจากรูปขวามือเนี่ยนะครับ ภายในช่องแช่เย็นนั้นจะมีช่อง ที่เป็นลิ้นชักด้านล่างสุดนะครับ ช่องนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้อยู่ในระดับ ลบสองเย็นสุดนะครับไปจนถึงสามองศาที่อุ่นสุด โดยในช่องแช่เนื้อสดนะครับ ช่องแช่อาหารสดตรงนี้นะครับ เป็นช่องที่แบ่งความเย็นนะครับ มาจาก ช่องแช่แข็งด้านล่างนะครับ ด้วยการควบคุมประตูลมอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมินั่นเอง ก็เลยทำให้โซนที่สามสามารถปรับอุณหภูมิแบบอิสระต่อกันจาก ในช่องแช่แข็งด้านล่าง และในช่องแช่เย็นด้านบนได้อีกหนึ่งทางนะครับ และต่อไปนะครับผม มีเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำ โครงสร้างภายในเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตู้เย็นที่เป็นหลายๆประตูหรือว่า multi-door ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยนะครับสองชุดคอยเย็นแล้วก็สองมอเตอร์พัดลมนะครับสองชุด ทำงานแบบอิสระต่อกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับการปรับใช้งานของลูกค้านะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นการปิดการใช้งานในส่วนของช่องแช่เย็น ในวาระโอกาสที่เราไม่ใช้งานได้ด้วยนะครับเราก็สามารถ สั่งปิดการทำงานได้นะครับในกรณีที่เราไม่อยู่ใช้งานตู้เย็นเป็นเวลาหลายๆวันนะครับ ปิดช่องแช่เย็นได้ก็คือเป็นฟังก์ชัน vacation เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายกับรุ่นหกสี่หกก่อนหน้านี้นะครับภายในตู้เย็นเองนะครับ ขอแนะนำในส่วนของช่องแช่ผักผลไม้ที่สามารถปรับ นะครับ การเก็บอุณหภูมิการรักษาความชื้นของผักผลไม้นั่นเองนะครับเพราะว่าผักผลไม้ที่นำมาแช่ในช่องแช่ผักผลไม้นั้นเนี่ยก็อาจจะมี ความต้องการในการ กักเก็บความชื้นที่มีความแตกต่างกันนะครับเราก็จะมี การปรับเนี่ยนะครับให้อยู่สามระดับนะครับให้เหมาะสมกับ ชนิดของผักนั้นๆนะครับส่วนต่อไปก็เป็นช่องแช่อาหารสดหรือแช่เนื้อนั่นเองนะครับเราสามารถปรับ อุณหภูมิได้ตั้งแต่สามถึงลบสองนะครับเย็นสุดที่ลบสองเป็นการแบ่งอุณหภูมิมาจากช่องแช่แข็งด้านล่างนะครับ สำหรับระบบการกำจัดกลิ่นภายในนั้นนะครับเราจะมีระบบ พลาสมานะครับระบบพลาสมาหรือว่าระบบเพียวพลาสมานะครับของ เป็น ชื่อเฉพาะของ Toshiba นะครับโดย ปฏิกิริยาพลาสมานั้นจะสามารถที่จะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียหรือว่าเป็นการช่วยระงับการเกิดกลิ่นภายในตู้หรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ อาหาร นะครับต่างๆที่แช่อยู่ภายในตู้เนี่ยนะครับก็ลดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นตกค้างนะครับประกอบกับในทุกๆส่วนเนี่ยนะครับมันจะแยกโซนออกจากกันอยู่แล้วนะครับป้องกันการรบกวนของอาหาร ของแต่ละชนิดที่มีความแตกต่างกันนะครับ เราจะเห็นว่าภายในตู้เองเนี่ยก็จะมีสัดส่วนมีการแบ่งแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโซนเก็บต่างๆนะครับเราจะเห็นโครงสร้างนะครับก็จะมีชุด สร้างความเย็นหรือว่าคอยเย็นเนี่ยสองชุดนะครับในช่องแช่แข็งหนึ่งชุดช่องแช่เย็นหนึ่งชุดแล้วก็จะมี มอเตอร์พัดลมที่เป็นตัวกระจายลมเย็นให้ทั่วถึงในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับก็เลยทำให้อาหารเนี่ยที่แช่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยได้รับอุณหภูมิที่ มีความแตกต่างกันนะครับได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมกับอาหารแต่ละชนิดนั่นเองนะครับ ทางนี้ก็ หลายคนก็อาจจะ เกิดความกังวลว่าตู้เย็นขนาดที่มีไซส์ใหญ่ถึงเกือบ ยี่สิบ คิวเนี่ย จะมีปัญหาในการใช้พลังงานหรือไม่เนี่ยนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์พัดลมทั้งสองตัวหรือคอมเพรสเซอร์เนี่ย มอเตอร์พัดลมก็จะใช้มอเตอร์ ดี ซี นะครับที่กินกระแสไฟน้อยมากแล้วก็ทำงานเงียบนะครับไม่มีความร้อนนะครับความร้อนน้อยมาก ส่วนคอมเพรสเซอร์เองเนี่ยนะครับถึงแม้เราจะแบ่ง จุดแช่เย็นออกเป็นหลายๆจุดนะครับแต่คอมเพรสเซอร์เองก็ใช้งานเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับซึ่งขนาดกำลังไฟเนี่ยก็ถือว่ากินไฟในระดับที่ต่ำมากนะครับแล้วก็ใช้วิธีการ ควบคุมด้วยวาล์วควบคุม สารทำความเย็นนะครับที่จะ ไปสร้างความเย็นในแต่ละจุดที่ถูกต้องแม่นยำนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของ ข้อมูลพื้นฐานของตู้เย็นรุ่น GR-RF ห้าสามสอง ที่เป็นประโยชน์นะครับและใน อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปรับอุณหภูมิในแต่ละช่องแช่อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ